เพื่อนๆที่ดูช่องนายตึงหนืดมักจะถามคำถามนี้บ่อยที่สุดเลยครับว่าการเช็คคุณภาพแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันเช็คได้ตรงไหนนะครับมีฟังก์ชันไหนที่พอจะบอกได้บ้างว่าแบตเตอรี่เราถึงเวลาที่ควรเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าในมือถือที่เป็นระบบ Android หลายๆรุ่นเนี่ยไม่มีฟังก์ชันที่บอกคุณภาพแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆในการตรวจเช็คคุณภาพแบตเตอรี่ของเราว่าตอนนี้คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ โดยแอปพลิเคชันที่นายตึงหนืดเลือกใช้ในการตรวจเช็คคุณภาพแบตเตอรี่ในมือถือของเราก็คือแอปพลิเคชัน Castro ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งมาแล้วนะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เลย เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ พอเรากดเข้าตัวแอปมาแล้วนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Start ได้เลยครับ จากนั้นจะอยู่ที่หน้ารายละเอียดนะครับ ให้เราติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลย ต่อมาทางระบบจะขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนเพื่อส่งการแจ้งเตือนให้เรานะครับ เราก็กดอนุญาตได้เลยครับ และจากนั้นก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับทำได้มากกว่าการตรวจเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ของเรานะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้เช็คระบบการทำงานต่างๆของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในส่วนของซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆ หรือว่าเป็นโปรแกรมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับ แต่วันนี้นายตึงหนืดขอแนะนำการตรวจเช็คเฉพาะแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แล้วเราจะเห็นหัวข้อแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาในหัวข้อแบตเตอรี่แล้วนะครับ ในนี้เนี่ยเราจะเห็นสถานะทั้งหมดของแบตเตอรี่ในมือถือเราเลยนะครับ เดี๋ยวนายตึงหนึ่งจะแนะนำหัวข้อที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างอันแรกก็คือเปอร์เซ็นต์แบตของเราที่อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับ และในหัวข้อต่อมาก็คือระยะเวลาในการใช้งานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ตอนนี้นี่เองนะครับ และในหัวข้อต่อมาที่นายตึงหนืดอยากแนะนำให้เพื่อนๆตรวจเช็คนะครับ ก็คือหัวข้อ Health ตัวนี้นี่เองนะครับ จะเห็นว่าสถานะมันอยู่ที่ Good นะครับ ก็คือดีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าในมือถือเพื่อนๆขึ้นเป็นสถานะอื่น อย่างเช่น normal หรือว่า low นะครับ นั่นแปลว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยคุณภาพเริ่มต่ำแล้วประจุเริ่มน้อยลงนะครับ แบตมันจะลดเร็วนั่นเองนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยนั่นเองนะครับ มาดูเพิ่มเติมในหัวข้ออื่นๆอีกนิดนึงนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยปริมาณแบตเตอรี่ของผมจะเหลืออยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ และในหัวข้อต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นสถานะการไหลของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือการใช้พลังงานของเรานะครับ จะเป็นค่าสถานะลบนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าตอนนี้แบตไหลออกประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่ของเราตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่กี่องศานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ จะเห็นสถานะเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นอุณหภูมิของแบตเตอรี่ของเราตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด องศานั่นเองนะครับ และในหัวข้อสุดท้ายนะครับ เราก็จะเห็นว่าปริมาณของแบตเตอรี่ทั้งหมดของเราในตอนนี้ในเครื่องของเรานะครับ มันจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่นายตึงหนืดเอามาแนะนำเพื่อนๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ และถ้าใครกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ